สวัสดีผมแบร์ภูมิ จะมาแสดงให้คุณดูว่าทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นเป็นยังไง
When conditions turn,
ตอนนี้ผมอยู่ที่แอมโบเซลีทางตอนใต้ของเคนยา คุณจะพบกับทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น ภายในทุ่งหญ้า เขตอบอุ่นนี้เหมาะสำหรับการทำเกษตรและปศุสัตว์เพราะที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์สูง
It's home to more large predators than anywhere to the fight.
สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า นี้คือควายไบสัน ที่มันโตเต็มที่จะ
The old bull enters the ring.
สูงถึงสอง เมตร และลำตัวยาว สาม เมตร และสามารถหนักได้ถึง เก้าร้อย กิโลกรัม และอีกไม่นานการต่อสู้เพื่อตำแหน่งจ่าฝูงก็จะเริ่ม ไบสันวัยหนุ่มที่มีความแข็งแรงและว่องไวเข้าห้ำหั่นกับไบสันที่แก่กว่า แต่ก็มีประสบการณ์ที่มากกว่า ไบสันหนุ่มพ่ายแพ้ในการประลองครั้งนี้ เริ่มต้นฤดูแล้ง อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ และช้างก็ต้องกินให้พอกับพลังงานที่ร่างอันใหญ่มหึมาของมันต้องใช้
Grass becomes less nutritious.
พวกมันต้องเดินทางไกลกว่า หนึ่งร้อย ไมล์เพื่อหาอาหาร ตอนนี้ผมอยู่ที่ฮาวาง บริเวณทาง ตอนเหนือของซิมบับเว
And it can lead them to dangerous territory.
พวกมันได้เดินเข้ามาในเขตการล่าของสิงโตแต่การที่สิงโตจะได้เหยื่อเป็นเรื่องที่ยาก
Still, it's risky, so they target the most vulnerable.
ช้างวัยรุ่นที่มีความกล้า แต่ความกล้าก็เป็นอันตรายกับมันเอง พวกมันจำเป็นที่จะต้องย้ายจากเขตนี้เพื่อความปลอดภัย
Walk in the park.
จะสามารถพบกับทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นได้ที่ตอนกลางตะวันตกของอเมริกาเหนือ
And as the dry seasons become even more extreme
ตะวันออกของประเทศอาร์เจนตินา และตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน
and unpredictable,
มีพื้นที่เป็นทุ่งหญ้าสเตป
only the strongest.
สเตปเป็น ภูมิประเทศและชีวนิเวศที่คุณมัก
Is the kind of landscape and environment where there are no trees,
จะพับกบเฮ้ย พบกับพุ่ม ไม้เล็กๆ
only small bushes,
และพืชเหล่า นั้นก็ถูกปรับให้เข้า
and they are all adapted to live
กับสิ่งแวดล้อมที่ แห้งแล้ง
very dry. I am Pablo Garcia Corporoglu,
สวัสดีผมเปาโลกาเซีย
and I am a penguin researcher and conservationist.
เป็นนักวิจัยที่ วิจัยเพนกวินแถวๆนี้ ตอนนี้เราอยู่ใน ตอนกลางของปาโตโกเนียนะ
So right now we are in the middle of Patagonia.
ฝนตกไม่มาก
It doesn't rain a lot here, so all these bushes, they have small leaves with a lot of water inside.
ดังนั้นที่นี่พุ่ม ไม้เหล่านี้ ก็จะมีใบที่ เล็ก ดังนั้นถ้าเราลองดู ที่หนึ่งใบ
So if we take a look at
จากต้นนี้ นี่เด็ดเลยพวกเขา
one of these leaves,
ทำร้ายธรรมชาติ
จะดูแห้งมากจากภายนอก
they look very dry from the outside.
แต่เมื่อคุณตัดที่ตรง กลางของมันเนี่ย
But then when you cut it in the middle
น้ำจากภายใน ก็จะออกมา
and you press it, there's a lot of water
เ ห็นไหมผมไม่ได้ขี้โม้
coming from. So that is the main feature of the vegetation in a steppe.
ทำให้เห็นถึง การปรับตัว ของพืช ในทุ่งหญ้าสเตป
So
ทุ่งหญ้าแพรรี่
ทุ่งหญ้าแพรีมันก็ครอบคลุมเป็นส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือนะ ก็ทอดยาวจากส่วนกลางของอเมริกาบ้านเฮานี่แหละ ทางตะวันตกของมิสซิสซิปปี ไปยังนู้นเชิงเขาล็อกกี้ มันก็ถูกตัดผ่านโดยแม่น้ำมิสซิสซิปปีของเรานี่แหละ ปริมาณน้ำฝนก็อยู่แบบปานกลาง ก็พอปลูกข้าวปลูกข้าวได้อยู่ ผู้คนก็เป็นเกษตรกรเหมือนเหมือนกันนี่แหละ
ทุ่งหญ้าแพมพัส โยสวัสดีชาวโซเชียลวันนี้ผมท่านนงทวยจะพามารู้จักกับทุ่งหญ้าแพมพัสในอาร์เจนตินาของผมนะครับ ทุ่งหญ้าแพมพัสเนี่ยหรือทุ่งหญ้าแอตแลนติก เป็นทุ่งหญ้าที่สูงภายใต้สภาพภูมิอากาศ ขึ้นเขตร้อนเอเชียใต้ ดูสิครับขนาดหญ้ายังกินได้นะครับ
กระจายอยู่
ทางตอนใต้ รวมทั้งอุรุกวัยอาร์เจนตินาทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิล แพมพัสเนี่ยมาจากภาษาอินเดียนะครับที่
ที่ทำมืออย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะเหนื่อย
เป็นอินเดียนิคุยาซึ่งแปลว่าทุ่งหญ้าที่ไม่มีต้นไม้ เห็นได้จากข้างหลังผมเนี่ยที่ไม่มีสักต้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะภูมิประเทศหรือว่าใครมามาตัดไปนะครับ คุณก็จะสามารถพบปะสัตว์ได้ทั้งเสือพูม่าและก็กระนกกระจอกเทศ ก็มาเที่ยวได้ครับอาร์เจนตินาบ้านเฮาไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในอเมริกาใต้ และนี่คือทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น
Surviving on the grasslands
หรือ Temperate Grassland Biome
has never been harder. Yet young and old.